แล้วถ้าเกิดตีลูกตายเนี่ยมาบอกด้วยนะครับจะได้บริจาคโลงไปให้ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ด้วยเหรอ แล้ว เป็นเมียก็บอกมาเหอะ <laughs> นี่ยังไม่ได้แต่งกันเหรอ
นั่นสิมาอยู่บ้านเขาเฉยๆแบบเนี้ย น่าเกลียดถ้าเป็นลูกสาวฉันนะตีตายเลย
มันอยู่บ้านเฉยๆอะไรเล่า เขาจะแวะมาก็แต่เมื่อหลังเลิกงานหรือไม่ก็วันหยุด
เนี่ยแกตามลูกไม่ทันหรอกฉันมองแป๊บเดียวนะ ก็เดาออกแล้ว
ป้าครับ
อะไรอ่ะ นี่เอามาให้ป้าทำไมเนี่ย
อ๋อ พอดีว่า ผมเห็นลูกป้าถ่ายคลิปโป๊ลงโซเชียลเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนแฟนใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะครับ เอาไม้ไปเลยครับจะได้ไปตีลูกไงครับ แล้วถ้าเกิดตีลูกตายเนี่ยมาบอกด้วยนะครับจะได้บริจาคโลงไปให้ครับ